สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกับพ่อใหญ่คำผานอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ช่วง สองสามมื้อมานี้พ่อใหญ่ผานติดธุระบ่ได้มาพ้อมาเว้ามาจากับพี่น้อง เกิดหลากหลายเรื่องเล่าเกี่ยวกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือจังพ่อใหญ่ผานเคยเว้าไปคลิปก่อนหน้านี้ คลิปนี้มาเว้ากรณีที่พระเอกวัฒน์ศิวดล เดือดสุดๆถึงกับเว้าออกไม่ด้านหน้าเวทีหนังสือมารยาทควรสิหาซื้อมาอ่านเกิดอีหยังขึ้น บอกได้ว่าเหตุการณ์นี้บ่ได้มีผู้เดียวพี่น้องเป็นบุคคลจำนวนสองสามคนเลยทีเดียวที่ว่ากันว่าเฮ็ดสิ่งที่บ่สมควรสิเฮ็ดกับพระเอกวัฒน์ศิวดล ช่วงที่พระเอกวัฒน์ศิวดลได้ออกไปทำการแสดงด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะจังหวะที่พระเอกวัดกำลังก้มรับรางวัลน้ำใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นรองเท้าส่วนสูงส่วนแหลมบ่เฉพาะของผู้หญิงเด้อพี่น้องของพระเอกจังซี่ก็ก็ยาวรองเท้าก็ยาวคือกัน ช่วงที่พระเอกวัดกำลังก้มรับอ่ารางวัลน้ำใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับ มีบุคคลด้านหน้าเวทีว่ากันว่าเป็นผู้ยิ่งพร้อมพี่น้อง ได้ยื่นมือปริศนาเข้ามาลอดวางขาของพระเอกวัฒน์ศิวดลอืมไปรูปไปรูปของลับเล่าละไปถึงแม้ว่าพระเอกวัดเพิ่นอ่าสิเป็นผู้ชายเป็นพระเอกหมอลำกะกะบ่แม่นว่าสิไปเฮ็ดจังซั่นอ่าเพิ่นสิ happy เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าอ่าภาษาบ่เป็นหยังดอกง่ายๆจังซี่บ่แม่นอืมทุกคนเพิ่นก็มีสิทธิ์อ่าที่ส่วนบุคคลของเพิ่นคือกันสิ่งใดที่มันถูกบ่ถูกพี่น้องก็ต้องฮู้อยู่แล้วล่ะยื่นมือเข้าไปลูบใต้หว่างขาเพิ่นจังซี่ มันก็บ่ดีพระเอกวัดถึงกับอ่าได้ออกมาเว้าด้านหลังเวทีกับบรรดาศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ามื้อนั้นมันเกิดอีหยังขึ้นพอถ้ายื่นมือปั๊บมาพระเอกวัดก็ขาหนีบเลยล่ะพี่น้องหนีบปั๊บโลดแต่ว่าเหตุการณ์มันบ่ได้จบเพียงแค่นี้มีผู้หญิงอีกสองท่านพี่น้อง ยื่นมือมาดึงเอาเงินที่พระเอกวัดได้จาก เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีดึงถึงสองรอบด้วยกัน
อันที่ประเด็นที่วัด
ได้คลิปอีกแล้ว
ศูนย์น่ะคือ
เขาดึงเอาเงินเฮา
ดึงเอาเงินในมือหูอยู่หรอกว่าคนเมาหูอยู่หรอกว่าคนมามวนแต่บางทีจ้างมัน
เออ เออ
เอาอีกนะตอนแรกดึงไปสี่สิบบาทวัดบ้าบา
เออเออ
เออ
ดึงเอาอีกสี่สิบเป็นแปดสิบ
เออ
เอา ผู้นี้ดึงแล้วผู้นี้ก็สิมาดึงอีกได้แบงร้อยก็เลย เอาเอาไปเบิร์ซ่ากันเลยบางซี
งามเด้
เสียว่าสิได้มา เอฟ ซี แฟนคลับว่าเป็นเงินเจ้าของเอามาให้สำเร็จเงินผู้อื่นเอามาให้แล้วมาดึงเอาอยู่มือเพิ่นไปนั่นแหม เออบัดที่นี่เพิ่นเหลือหมกตกใจหลายพระเอกวัดก็เลยได้ประกาศออกมาตามที่หลายๆคนเห็น อ่านั่นล่ะพี่น้องอ่าตามที่ได้คลิปพระเอกวัดได้ออกมาเว้านั่นล่ะหนังสือมีมาไอ้หนังสือมารยาทมีสมควรสิต้องเอามาอ่านนะครับนี่ล่ะ เหตุการณ์มันเป็นจังซี่บางคนบ่สิบ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยัง เออ ทึ่งบางคนก็ยื่นมือมาลูบไข่นี่อันลูบไข่นี่พระเอกวัด ว่ายังพ่อยังพ่อรับได้ แต่ว่าเดมือมาดึงเอาเงินอยู่มือเพิ่นซื่อๆนี่ เออ เราเหลือใจแห้งแล้วว่ะเออนั่นล่ะพี่น้อง ศิลปินหมอร้องหมอลำ บางครั้งเนาะพี่น้องเนาะเคยเว้าหลายเทื่อแล้วว่าฮักศิลปินอย่าคุกคามศิลปินทุกมื้อนี่ คนที่แฝงโตเข้ามาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนี่ก็เยอะแยะ หลากหลายวงว่ากันว่าถือฮอด เขาไปขโมยของด้านหลังเวทีเทิงรถก็มีจังซี่แหม ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกวัฒน์ศิวดลกับพึ่งสิ ได้ ถือมือดีขโมยยางอะไรใต้ท้องรถเพิ่นไป นั่นล่ะ หลายๆครั้งหลายๆคราวดึงก็มีซึ่งพระเอกวัดเพิ่นบอกว่าสุดหมอลำนี่มัน สิว่าจังใดล่ะมันเป็นรองเท้าที่ ส้นสูงเนาะ อ่าส้นสูง บางครั้งบ่จำเป็นต้องดึงแห้ง สำใดสำหนึ่งนี่เพิ่นก็ประคองโตไปอยู่ มือข้างหนึ่งก็ถือไม้ มือข้างหนึ่งก็ ยื่นไปให้ เอฟ ซี แฟนคลับ จับจังซี่แต่ว่าบางคนก็บ่จับซื่อๆดึงพร้อมจังซี่เนาะพี่น้องก็บ่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น กับศิลปิน นั่นล่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับผู้ที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็ต้อง ก็ต้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเห็นเหตุการณ์ใดที่มันบ่สมมาพาควร ก็ต้อง เว้าต้องจาต้องบอกอืม ง่ายๆว่าโฮไปเลยก็ได้คนประเภทนี้เนาะ ถือว่าเป็นขี้ขโมยพุ่นเด้อพี่น้องคันสิว่ามาดึงเอาเงินอยู่มือเพิ่นซื่อๆเนาะ สิเซยสิว่าอาศัยช่วงชุลมุนนั่นแหมผู้นี้ก็จับผู้นี้ก็จับนั่นแหมเออ มาดึงเอาซื่อๆก็เงิดคือกันล่ะคนนี่เนาะโอ้ยแทนที่เขามาให้ศิลปินเจ้าของบัตรมาดึงเอาเงินศิลปินคิดได้จังได เออเอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเรื่องนี้ทาง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ออกมาเว้ากันด้านหลังเวทีว่ากันว่าผู้ใด มาแชร์ประสบการณ์กันผู้ใดถือแบบใดแน่ คือจังไอ้ใหญ่ ไอ้ ใดล่ะหลายๆคน ยายปลูกลูก ยายใดแน่ว่ากันว่าถืก หลายๆคน ว่ากันไปคนละรูปละร้อยเว้ากันไป เอฟ ซี แฟนคลับเขามาว่าให้จังสั้นจังซี่พวกนี้ไม่ได้เรื่องอิหยังสิคอมเมนต์แบบนี้พี่น้องมันต้องเก็บไว้ในใจถ้าเฮาบ่มัก ก็คือเฮาต้อง เฮาก็ต้องเก็บไว้ในใจเพราะว่าทุกคนศิลปินทุกคน เพิ่นก็มีหัวจิตหัวใจคือกันนั่นล่ะ เอฟ ซี ที่ อ่า คอมเมนต์ในทางที่บ่ถูก ผมผมผมเข้าใจอยู่ว่าทุกคนบ่ได้ฮักศิลปิน อ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดทุกคนดอกอาจสิมี อ่าศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบเจ้าของติดตามเป็น เอฟ ซี ของผู้ใดอ่าจังซี่แหมแต่ว่าก็บ่สมควรสิไปก้าวก่ายถึงศิลปินท่านอื่นบ่เอาศิลปินท่านอื่นมาเปรียบเทียบกับศิลปิน อ่าผู้อื่น บางท่านจังซี่ถือว่าเป็นการบ่ให้เกียรติศิลปิน อ่า เอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ เพราะว่าทุกแต่ละคนมันก็บ่คือกันดอกพี่น้องมักไผกับมักมันนั่นล่ะอืม ก็เก็บไว้ในใจก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่คือเรื่องราวที่มาเว้ามาจากกับพี่น้อง มาเว้าสู่พี่น้องฟังซื่อดอกบางคนก็ว่าได้เห็นได้ยินตั้งแต่พระเอกวัดประกาศ อ่า เพิ่นสิหมายถึงหยังนอจังซี่นะนี่ล่ะพี่น้องก็หมายถึงคนที่มาญาติเอาเงินอยู่หน้าเวทีแล้วก็ยื่นมือมา อ่าล่วงเป้าล่วงหยังเพิ่นจังซี่ล่ะให้เกียรติศิลปินแน่ คันว่าเจ้าของชื่นชอบคำว่าเมาก็เข้าใจอยู่ดอกแต่ว่าเมาก็ต้อง สิว่าจังใดล่ะหลายๆคนเขาก็เมาอยู่เขาก็บ่เป็นเด้ล่ะมันอาจสิเป็นนิสัยส่วนโตหรือว่าความคึกคะนอง อ่าก็เป็นได้แต่ว่า มันก็บ่ทันได้สายที่สิปรับปรุงเนาะอืมเพราะว่าจังใดเจ้าก็ต้องไปเบิ่งอีกคือเก่านั่นล่ะ ก็อยากให้เซาเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้ อืมเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ